สวัสดีค่ะทักทายสบายดีนะคะ วันนี้เราก็มาอัดฟางกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะคะ เรามาอัดฟางกัน รับจ้างอัดฟางค่ะ ท้องฟ้าสวยปลอดโปร่งลมเย็นสบายนะคะ แดดก็ไม่ร้อนเท่าไหร่วันนี้ อยู่ทุ่งนาค่ะ อยู่ทุ่งนา เจ๊ตุ่มก็อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิม บรรยากาศดีแดดแจ่มแจ๋วเลยนะ อากาศก็เย็นสบาย ลมแรงด้วยนะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ สดชื่นสว่างร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านค่ะ ทักทายสบายดีกันทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ สดชื่นแจ่มใสร่ำรวยนะคะ เพลงมันเข้ามาได้ยินกันหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> เออไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะ พอดีเจ๊ตุ่มนั่งอัด คลิปอยู่กลางทุ่งนาแล้วหมู่บ้านเขามีดนตรีเขาเปิดเพลงกัน ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า อย่างนั้นเจ๊ตุ่มเอาคลิปนี้เอาไม่นานนะคะ เอาสักสองนาทีเนาะ เอาลองดูทดสอบลองดู ถ้าโหลดเข้าไปแล้วไม่ผ่านเราจะได้ลบทิ้งได้เลย ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ หน้านี้เจ๊ตุ่มก็อัดฟางนะคะ อัดฟางทุกวันเลยค่ะ เริ่มลงอัดได้สองวัน วันที่สอง วันนี้วันที่สองค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ แล้วก็อัดฟางกันลมก็เย็นพัดเย็นสบายดีนะคะ ขอบคุณค่ะ มีเพลงฟังด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าเพลงจะผิดหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณนะคะ ชมบรรยากาศทุ่งนายามเย็น สี่โมงเย็นแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เจ๊ตุ่มก็นั่งอยู่ใต้ร่มสแก ถ่ายคลิปให้ชมนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ